<laughs> กินผลไม้ไม่ใช่ฉันเมื่อกี้ฉันนี่เหรอฉันบอกบีไปทำไม่ดิ ต้องแบบว่าหน้าตาดีๆหน่อยนะแบบฉัน <laughs> เขาเลือกฉันไปเลยเว้ยแกฉันโคตรดีใจอะตอนที่ฉันสมัครงานตอนอยู่สยามใช่ปะหมอว่าตอนนั้นก็บ้าแล้วคือมีอยู่กี่วันนะคือเขาโทรมาแบบว่า เออคุณทำเว็บได้ไหมอะไรเงี้ยก็บอกว่าก็พอทำได้ใช่ปะคือแบบว่าเราเคยเรียนทำเว็บมาหลายครั้งแล้วคือเราเป็นประธานเองอะไรเองเงี้ยคือเรารู้วิธีทำคือ ไม่เราคิดว่าไม่มีใครเหมือนเราไงทีนี้ถ้าเราสอนเนี้ยน้องจะได้วิชาโครงการจากเรามาด้วย <laughs> เขาซื้อกระบวนการหาตังค์ ไม่เจอ แบบว่าเข้าใจป่ะแล้วแบบเขาจะโทรมาแต่แล้วเราก็จะบอกว่าเฮ้ยมันได้ว่าชั่วโมงละ500อะสอนแบบเกี่ยวกับอะไรเงี้ยเออให้น้องทำเป็นได้จ้างเราเปล่า <laughs> จ้างไอบีได้จ้างไอชยานะได้ทำไมรู้ปะรายได้ดีแต่ไอบีแค่ชั่วโมง250ใช่ป่ะ เออ แกก็จ้างบีชั่วโมง250แต่ต้องคุยกันเลยนะว่ากี่วันถึงจะทำได้ <laughs> ไม่จริงๆอยากทำโปรไฟล์ไว้ก่อนเลยเว้ยทำโปรไฟล์ให้เขาดูเลย ทำเลยว่าผมทำแบบนี้แบบนี้ได้นะอะไรเงี้ยแล้วที่ทำอะไร ไอ้แอนฉันลิงก์เว็บอะไรเว็บไปหมดเลยทำอาหารไทยแบบกดปุ่มอะ ใช้ดีเนี่ย Dreamweaver นี่แหละ เรียนไม่ยากใช่ปะถ้าน้องแปลภาษาน้องทำได้ปะ คือความเชี่ยวชาญใช่ปะชำนาญการคอมพิวเตอร์มันต่างกันนึกออกปะ <laughs> แบบว่าฉันก็เรียนมาเนี่ยแบบแต่ฉันเรียนฟิสิกส์มาเรียนแน่น <laughs> ชนิดที่ว่าไม่ต้องเรียนกับครูเลยเรียนกับครูพิเศษแล้วกูสอบผ่านเลยคือหูมันดังด้วยต้องรู้นะแบบว่าก็เลยไม่ได้ไปไงไอตอนครูไอเขาจะโทรมาจ้างใช่ปะคือแบบรู้สึกแบบทำอะไรไม่ได้แล้วมันทรมานมากแล้วไงคือแบบคิดว่าไม่จบแน่คิดในใจไม่จบแน่ไม่เคยกล้าว่าคนเรียนแบบ เรียนอะไรแบบนี้เลยนะเพราะเรารู้ว่าถ้าเราว่าเขาเกิดว่าเราโดนย้อนมามันจะรู้สึกไงเราไม่รู้ว่าเขาแอบไปทำอะไรมาแบบว่าบางคนเนี่ยเขาไปช่วยคนดีมานึกออกปะไปช่วยคนไปเหนื่อยมาไปอะไรมาทีนี้ถ้าว่าเขาไปปั๊บเนี่ยจะหน้าตายไงก็แล้วแต่ห้ามวิเคราะห์เด็ดขาดเพราะเราไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรดีๆมาบ้างไงไอ้เหมือนแบบว่า เขามีเสบียงตุนไว้เข้าใจไหมว่าเราจะไปทำอะไรเขามันก็ยากเหมือนเขามีคนคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเงี้ยพวกเธอเข้าใจปะ อ่ะ ทำตัวอย่างเงี้ยไม่มีผัวอะไรอีกวายจริงวะ มันจะบอกสอนทำพวกนี้ดีกว่า เออ คือเด็กที่สอนพิเศษเนี่ยเขาจะทำให้ลูกเหมือนปรับ ปรับโครงสร้างเด็กเอาไม่ใช่เหมือนปรับอารมณ์ความรู้สึกเด็กให้รู้สึกว่าเราบวกทางที่อาจจะลบบ้างอะไรบ้างเขาจะบอกว่าเรารวยแล้วนะการศึกษาเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยคือปรับเด็กได้ถ้าเด็กที่ด้อยในการศึกษาสมมติว่าเราเพิ่งจะมีเงินตอนเด็ก อายุมากแล้วอย่างเงี้ยก็ปรับได้เราเพิ่งจะมีเงินตอนเรามีลูกเราก็ปรับลูกได้นึกออกปะคือแม่เนี่ยรู้ว่าอะไรที่เราด้อยอยู่แล้วเพราะเราเรียนมาเราก็รู้ว่าอะไรที่วิชาอะไรที่เราไม่สามารถที่จะบอกลูกได้ใช่ปะแต่จริงๆแล้วถามว่าสรุปแล้วอ๋อฉันจะบอกว่าความสามารถที่พวกเธอต้องจ้างจุฬานะคือความสามารถที่แบบ ทำไมต้องพูดแบบนี้คือเพราะว่า ฉันถือว่าในหลวงไงเป็นเหมือนกับว่าเจ้าของของมหาวิทยาลัยในภาครัฐเอกชนอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ใช่ไหมล่ะทีนี้ก็ดูสันดานว่ามันจะค่อนข้างแบบ แตกแยกออกไปอะนึกออกไหม ทีนี้ก็จะบอกว่ารายได้แบบนี้ดีมากแต่เธอต้องเหมือนฉัน <laughs> เธอต้องหน้าตาเหมือนฉันบุคลิกเหมือนฉันนะหน้าตาทุกอย่างมันบ่งบอกถึงอะไรรู้ป่ะ ซื่อสัตย์สุจริตทั้งชีวิตเลยจ้าจะบอกให้ทุกอย่างวัดได้หมด หน้าตารูปร่างทุกอย่างวัดได้หมด หน้ารูปร่างใหญ่แล้วไงต่อแล้วไงต่อโธ่เดี๋ยวกูที